มองกาลเกต ก่อนกรา มองกาลเกต ก่อนไกล เคยเป็นขวัญใจ ไอ้ก้า ต้องจากกัน วันต้องลาปล่อยให้น้ำตา มันไหล ต้องจำใจ ลาจาก ทั้งที่ ยังรัก อะไร
ขอเดชะอาญาโทษผลเกล้าพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะณบัดนี้มีทหารม้าเร็วมาบอกว่า กองทัพของกรกฎติดเมืองหน้าด่านแล้วพระเจ้าค่ะ
บังอาจ
ถวายบังคมพะยะค่ะ เกล้ากระหม่อมไอ้เก่นเอง ต้องการที่จะเป็นทหาร รับใช้ชาติ รับใช้พระองค์ท่าน ต่อจากหลวงพี่ก้านพะยะค่ะ
พ่อมึงนี่หรือที่ชื่อว่าไอ้แก่น เป็นน้องชายของพระก้าน ต้องการอยากจะเดินรอยตามเยี่ยงพี่ ฝีมือเจ้าคงจะมี ศึกครั้งนี้ยิ่งใหญ่นัก ก้าวทหารกล้าของกูมหาการ จัดเตรียมกองทัพให้พร้อม ไปขยี้ ไอ้กรกฎผู้อหังกา บัดเดี๋ยวนี้
รับด้วยเกล้าพระพุทธเจ้าค่ะ
พระออกคำสั่ง ประกาศสิทธิ์ ที่ออกจากจิตสำนึก จัดเตรียมกองทัพ ไปรับศึก
เตรียมตัวให้พร้อมน้องพี่
พลังผนึก เหนียวแน่น มันอวดดี มีปัญญา ศัตรูคิดมาเหยียบย่ำรีบปิดทางเข้าด่านข้าม จะเกิดสงครามความแค้น กองทัพ ไม่แตกอย่าแยกกัน ออกไปปิดด่าน ข้ามแดน ก้าวทหารกล้าของกูมหาการ
ชีวิตสูญหาย ตายจาก บอกเพื่อนรัก ของข้า เพื่อผืนแผ่นดิน มารดา ข้ายอมเสียขาเสียแขน
ข้าขอยอมตาย เพื่อชาตินะ ขอสู้เพียงขาดใจตาย
ให้คนเขาจำ ชื่อชาย ว่าไม่มีใครเหมือนแมน พวกเราพวกหมู่ มวลมิตร เราขอ อุทิศตายแทน
เมื่อก่อนจะลง สนาม หากใครมายาม ไม่ยอม ศัตรูไม่หนี ตีตะล่อม มันเตรียมพร้อม วางแผน
เมื่อเราเป็นหลวง ของชาติ จะขอประกาศ แข่งก้าว ศัตรูถ้าเพอเจอเรา มันต้องคุกเข่านั่งแค้น
ถ้าใคร คิดหนีถูกตีพินาศ
จะตามไปตัด คะแนน
ไปไล่ล่าตัดหัวศัตรูมาให้กู
ระวังตัวระวังตัว
ได้เจอแน่
ได้
ลักษณะมันเอาจริง
เรามาก็ต้อง กล้ามหากามจะสู้เราได้หรือ อยากเจอ ไอ้ก้าว มหาการ ไม่ว่า จะฟันจะแทง
เฮ้ยมึงใจเย็นมึงใจเย็น
เก่งซะด้วย
จะเข้าไปพัง กำแพง ใครหรือจะแก่งขวางกัน ขอเชิญคนเก่งทั้งก้าว
ล่าท่า
กูต่อให้เข้า พร้อมกัน
เก่ง
บังอาจ
เก่งเก่งซะด้วยเดี๋ยวดู
ใจเย็นใจเย็น
มีสะดุ้งมีสะดุ้ง
แม่งตัวเท่าลูกกอก ไม่แน่จริงกูไม่มาเลยเว้ย
มึงต้องเจอกูไอ้ก้า
เฮ้ยกูก็มา ไอ้แก้ว
ข้าสรไกล จะฉายแวว นี่กูลเห็นแล้วไม่หวั่นท่าทางกวนมาก
ไม่ใช่ รุ่นหลังต่างร้อง
พวกเราคือวงสุวรรณ
เฮ้ย
เฮ้ยปากเกียร์กูยังไม่ได้ร้องเลย
ใช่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 
เฮ้ยไม่ต้องร้องไอ้หมายลิเกแก่อยู่เฉยๆก็พอประคองเรื่องไว้
ไม่ให้ร้องหน่อยเหรอ
ไม่ต้องร้อง
อ้าว
ระวังตัว
พวกมึงทั้งหมด9คน อย่าได้เสียเวลาเลย มึงจะเลี้ยงหน้าเข้ามาทีละคนหรือจะเข้าพร้อมกันกันได้
มาที่วะ
ลุยไป
โอ้โหดูมันดูมันดูมัน ระวังระวังให้ เล่นโลหะเดี๋ยวเกิดโลหิต
เฮ้ย
อันแน่
เฮ้ย
โอ้โห โอ้โห ให้แพรวแพรว
เว้ย
นี่นี่ดูเขาฉายแววโอ้โหฉายแววฉายแววว้าวเป็นไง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 โอ้โห ฉายแววฉายแววโอ้โห โอ้ยเก่งเหลือเกินไอ้เหี้ย
แหมแหม
มันไป
กวนตีน
ฉายแววมาก่อน
สอไก่
นี่กูศิลปินจากทีมงานนพรัตน์นะเฮ้ย
อะไรนะ
ศิลปินจากทีมงานนพรัตน์นะ
ทีมงานนพรัตน์
นี่มึงถีบกูไม่ให้เกียรติกูเลย
มึงโทรไปถามนพรัตน์ไหมเขาไล่มึงออกหรือยัง
เดี๋ยวพี่เต็ก ลิเกพี่นพนี่ลิเกแก่ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โห ไอ้ปากเสีย
ทำไม
มึงนี่ลิเกดวงแก้วใช่ไหมเนี่ยฮะ
ลิเกดวงแก้วรุ่นนี้นพรัตน์นี่รุ่นแย้มฝาโลงทั้งนั้นเลยเหรอ
นี่มึงว่าเพื่อนกูไอ้ปากนี่
แหมบทบาทเหลือรับประทาน
จัดการมาสรไก
โอ้โหเป็นไงเป็นไงดูเขาลำ
แก้ว
ให้รู้จักก้าวมหาการบ้าง
เฮ้ย ตามมา
สรไกช้าก่อน
เอ้า
อย่าเพิ่งตามไป
ทำไมล่ะ
ทำไมไม่ตามจับตัว
ใจเย็นไว้ก่อนเพื่อน
มันกำลังจะพ่ายเราอยู่แล้วเชียว
ข้าดูจากกลอุบายแล้ว กษัตริย์กรกฎไม่ได้มาร่วมทัพด้วย
จะหมายความว่ายังไง
และดูจากท่าทีมันแพ้เราง่ายได้ ส่งแต่ทหารชั้นเลวมาสู้กับเรา กูเป็นห่วงขุนหลวง มหากาฬ ไอ้แก้ว ศึกในครั้งนี้กูฝากมึงด้วย ให้ตั้งกองค่ายกันณที่นี่ก่อนส่วนกูจะเดินทางกลับเข้าสู่วังหลวง ไปหาพระองค์ท่านมหากาฬก่อน
เร่งเดินทางไปเถอะเพื่อน
ทางนี้ไม่ต้องห่วงแล้ว
การที่จะพูด มันอาจจะมีส่วนเป็นเรื่องจริง
ฝากครั้งนี้ด้วย
กล้า ถ้ามึงจะไป กูขอไปกับมึงด้วย
มึงจะไปทำไมวะ
อ้าวกูก็เป็นห่วงพระองค์เหมือนกันนี่หว่า
ไม่อยู่ร่วมสุขที่นี่
เฮ้ยไอ้แค่นี้มันจิ๊บจ้อยฝีมือแค่นี้พวกมันก็พอแล้วไม่ต้องถึงกับกูหรอก
ไปไปไป
เฮ้ย
มึงเข้าไปไปรับเงินเดือนคนแก่ด้วยนะ
เดี๋ยวอยู่กันเอง กูไปด้วยไอ้ผาเกียงไว้ใจไม่ได้มึงกับกูตามไปด้วย
ไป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 
ไปพวกมึงความกองคายไปนะ
เสด็จพี่เพคะ อย่าได้กลุ้มเนื้อกลุ้มใจไปเลยนะเพคะเสด็จพี่
ศึกครั้งนี้ พี่มิอาจวางพระทัยได้ ศัตรูยกทัพกันมามากมาย ปานสายน้ำหลาก อาจจะบุกประชิดติดพระนคร อันเขตขอบขันธสีมาโดยไม่ช้า เป็นห่วงแต่ประชาราษฎร แล้วยิ่งยามนี้ พี่ขาดก้าวทหารกล้าไปหนึ่งนาย ก็คือพระก้าน ถึงแม้จะได้น้องชายร่วมสายโลหิต คือเจ้าแก่นมาทดแทน แต่พี่ก็ยังไม่วางใจ พี่อยากจะไหว้วานเจ้า ช่วยพี่หน่อยนะ
เสด็จพี่จะให้หม่อมฉันช่วยอะไรหรือเพคะ
พี่จะให้เจ้า ไปนิมนต์พระก้าน ให้ศึกออกมา เพื่อช่วยทำสงครามในครั้งนี้
ได้เพคะ หม่อมฉันจะไปบอกหลวงพี่ก้านให้กลับมาสู้รบทำสงครามเคียงบ่าเคียงไหลกับเสด็จพี่เพคะ
ขอบใจเจ้ามาก
เพคะ
เป็นศึกหนัก วันพระไทยเอ๋ย ใช้ปัญญา เรามีก้าวทหารกล้า เข้าฝ่าฟัน ขาดไปเพียง หนึ่งนาย หมายประจัน นิมนต์ พระการ ประจันศัตรู
เราละแล้ว กิเลส ทิ้งต้นเหตุปัญหา ตัดเยื่อใย โลกมายา นี่คือปัญหา เรื่องใหญ่ มาถือศีล บิณฑบาต สอนโยมญาติบรรยาย
หลบหลังกำแพงแก่งกายามสนนทยาเหยียบย่าง หลบเข้าล่มไม้ ใบบังนปิดความ สว่างสวัย ว่ามองเถาวัน พันไม้ จึงหลบเนื้อเขาใต้ ลมเงา กูหัวยามเวร มันเห็นเรา จึงรีบหลบเข้าลมไม้ พอลัดก้าวทูลหัว เราจึงไม่กลัวเกงกิ่ง พระจึงต้องสวม ใจสิง ถ้าเจอใครก็ต้องวิ่งเข้าใส่ ไม่ยอมคุกเข่า หมอบคาน น่าไม่เลือกว่ามัน เป็นใคร
โยมแม่มีความสุขมากทุกวันนี้ที่เห็นท่านอยู่ในผ้าเหลืองอย่างสงบนิ่งเจ้าค่ะ
อาตมาก็ดีใจที่เห็นโยมแม่มีความสุข
หลวงพี่เจ้าคะ
อ้าว
นิมนต์เจ้าค่ะ
สิกา
อ้าวนิมนต์ไปไหนล่ะ
มีอะไรหน้าตาตื่น
คือที่ดิฉันมาวันนี้ดิฉันได้มีรับสั่งจากเสด็จพี่มหาราช ตอนนี้บ้านเมืองเกิดศึกเกิดสงคราม เสด็จพี่ได้ให้ดิฉัน มานิมนต์หลวงพี่เพื่อที่จะให้หลวงพี่ศึกแล้วกลับไปทำศึกทำสงครามเคียงบ่าเคียงไหล่ กับเสด็จพี่มหาราชเจ้าค่ะ
สิกา ดังคำของสีกาบอกว่า มหาบพิตรมหาการนั้น ต้องการอยากจะให้อาตมานั้นศึก เพื่อไปช่วยรบในสงครามครั้งนี้ สีกาฟังอาตมาไว้นะ ถึงแม้จะเป็นคำสั่งของมหาบพิตรมหาการก็จริง แต่อาตมานั้น หันหลังให้กับทางโลก มุ่งหน้าเข้าสู่ทางธรรมเต็มตัวแล้วจะให้อาตมา ศึกเพื่อไปรับใช้ชาติรับใช้แผ่นดิน อาตมาละทิ้งซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง มิสามารถ จะหันหลัง กลับไปสู่ทางโลกได้อีกเพราะฉะนั้นแล้วสีกาจงกลับไปบอกมหาบพิตรด้วยเถิด ว่าอาตมาไม่สามารถจะศึกเพื่อไปทำสงครามกับมหาบพิตรมหาการได้หรอก กลับไปเถิดสีกา
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะนั้นดิฉันจะนำความเรื่องนี้ไปกราบทูลเสด็จพี่นะเจ้าค่ะ นิมนต์เจ้าค่ะ
เจริญพร
รัดเกล้า
โยมแม่
โยมแม่ก็จะลากลับเลยเจ้าค่ะ
โยมแม่ก็กลับบ้านเถอะ อาตมาว่า อาตมาจะเข้าเมืองประเดี๋ยว ไปเข้าเฝ้า มหาบพิตรมหาการ เพื่อไปอธิบายให้มหาบพิตรได้รู้ ถึงสาเหตุที่อาตมาไม่สามารถจะศึกได้ในครั้งนี้ โยมแม่กลับบ้านเถอะนะ
เจ้าค่ะ
ไป
ปล่อยเรานะ
ต้องไปกับท่าน
ปล่อยเรา
ช้าก่อนโยม
อยู่เฉย
หลวงพี่ ปล่อยฉัน
ใจเย็นๆก่อนสิโยม อาตมาไม่เคยเห็นหน้าตาโยมมาก่อนแต่งเนื้อแต่งตัวก็ไม่เหมือนคนเมืองนี้ โยมเป็นใครกันเล่า
งั้นเราจะขอแนะนำตัวเลยแล้วกัน เราเป็นผู้ปกครองแผ่นดิน ในนามว่าองค์กษัตริย์กรกฎ
มหาบพิตร โยมเป็นถึงขัตติยราช โยมคงไม่รู้ สีกาคนนี้ นางมีสามีอยู่แล้ว การที่โยมฉุกกระชากลากดึงเข้ามา ซึ่งเป็นเมียคนอื่นนั้น มันไม่ถูกนะโยม ปล่อยผู้หญิงคนนี้ไปเถอะ
<laughs> ทำไมข้าจะไม่รู้ล่ะท่าน ข้ารู้ดี ว่าผู้หญิงคนนี้มีสามีแล้ว แต่คนอย่างข้ากรกฎผู้นี้อยากได้สิ่งใดก็ต้องได้ หญิงน่ะมีเยอะ แต่ข้ากรกฎ ไม่เคยสนใจนอกจากผู้หญิงคนนี้
ว่าอาตมาขอบิณฑบาตเถอะนะโยม
ถอยไปซะ
ขอบิณฑบาต อย่าทำบาป โยมควรจะกลับ แผ่นดิน อย่าลบหลู่ดูหมิ่น แล้วอย่าพึงสิ้นสงสาร เมื่อสอดคล้อง อย่ามองข้าม ถือเมตตาธรรมเป็นทาน อาตมาขอบิณฑบาตเถอะโยม
นี่มันไม่ใช่กิจของสงฆ์บอกให้ท่านถอยออกไป
อาตมาคงจะปล่อยให้โยมพาสีกาไปไม่ได้ เห็นแก่อาตมาสักครั้ง
ไม่มีทางที่ยกทัพมาครั้งนี้ สิ่งเดียวที่ต้องการก็คือรัดเกล้าเท่านั้น
โยมไม่เห็นแก่ผ้าเหลืองของอาตมาบ้างเลยเหรอ
ถอยออกไป นี่ไม่ใช่เรื่องของสงฆ์เห็นทีว่าคง ไม่เหมาะ ประเดี๋ยว ถึงข่าวมีเคาะ เจ้าอย่าเป็นเกาะ ขวางกัน ประเดี๋ยวพระ จะเป็นผีเพราะมา อยู่ที่เดียวกัน จะหลีกทางหรือไม่
อาตมาขอบิณฑบาต
ถ้าหากว่าท่านไม่หลีกทางแล้ว ก็ตายคาพระเหลืองเถิด
เรายอมแล้ว อย่าทำอะไรหลวงพี่เลย
ไป ไปกับฉัน
ปล่อยฉันนะ